รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CHECKLIST สุขภาพจิตกับผมแคน อติรุจนะครับ รายการของเราจะชวนคุณผู้ชมมาติ๊กติ๊กตรวจสอบสุขภาพใจไปด้วยกันนะครับ ถามคุณผู้ชมหน่อยว่าทุกวันนี้คุณผู้ชมทำงานแบบไหนกันบ้างนะครับ บางคนก็บอกว่าฉันทำงานแบบ fast and furious เลยนะฮะ แซงภาค 10 ไปแล้วด้วยตอนนี้ แต่บางคนก็บอกว่าฉันทำงานก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คือสล็อตนะฮะ ก็คือช้ามากๆนะครับ บางคนที่เป็นแบบนี้เขาบอกว่าอาจจะไม่มีไฟหรือว่าหลายคนเรียกว่านี่คือภาวะหมดไฟนั่นเองครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเพื่อเติมไฟของคุณกันนะครับต้อนรับนะฮะดร.พเยาว์รื่นรวยครับนักจิตวิทยาการปรึกษาดร.ต้อยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่กับเราอีกแล้วนะฮะยังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเหมือนเดิม
ยินดีค่ะ
ดูอารมณ์ไปละดูความเครียดไปแล้วคราวนี้ถึงภาวะอีกอย่างหนึ่งเราจะเคยได้ยินคำว่าเบิร์นเอาท์หรือว่าภาวะหมดไฟในการทำงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ย้อนให้ฟังนิดนึงครับเกี่ยวกับภาวะนี้ครับ
ภาวะหมดไฟเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจกันอะมันคือหมดไฟอะมันเบื่อ
ก็หมดไฟอะ
มันเบื่ออ่าฮะ
รู้สึกว่าทำแล้วไม่มีความสุขละหรือว่าไงฮะ
ทำแล้วไม่มีความสุขแล้วนะคะ
ครับ
บางครั้งมันไปใกล้เคียงกับความเบื่อหน่ายตามปกตินะคะ แต่หมดไฟเนี่ยมันยังมีอาการทางร่างกายปรากฏขึ้นด้วย
อืม อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
นะฮะ
ถ้าเบื่อปกติอาจจะแค่
ใช่ค่ะ จะแค่เบื่อตามชีวิตประจำวัน
เบื่อเฉยๆ แต่ถ้าเป็นภาวะหมดไฟเนี่ยมีปฏิกิริยาในร่างกายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ มีปฏิกิริยาในร่างกายบวกกับปฏิกิริยาทางบวกกับพฤติกรรมค่ะ
ยังไงบ้างครับ
อ่าฮะเช่นนอกจากภาวะความเบื่อหน่ายแล้วเนี่ยนะคะ มันจะเริ่มมีพฤติกรรมที่แย่ลง
อืม
พฤติกรรมส่วนตัวของเรานะคะจะแย่ลง เช่น การดูแลตัวเองน้อยลง
ครับ
ปกติเราเสื้อผ้าหน้าผมของเรานี่เป๊ะมาก
อืม
ถ้าคุณแคนเริ่มที่จะเบื่อหน่ายในการทำงานแล้วนะคะ แต่ยังต้องทำอยู่นะคะ
อืม
การดูแลตัวเองอาจจะลดลง แย่ลง นอนมากขึ้น ไม่ค่อยอยากตื่นขึ้นมาดูแลตัวเองเท่าไหร่ อาจจะกินแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกรงใจเพื่อนร่วมงานน้อยลง มีอารมณ์เบี่ยงวีนมากขึ้น
ครับ
คือมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนั่นเอง มันจะมีเรื่องพวกนั้นร่วมด้วย
อืม
แล้วก็อาจจะมีสัญญาในเรื่องของการนอนไม่หลับร่วมด้วย มันจะเป็นความเบื่อเบื่อโลกใบนี้ไปเลยไม่อยากทำงาน
ครับ อืม ซึ่งเกิดขึ้นได้กับทุกคนไหมครับ
เกิดขึ้นได้กับทุกคนที่เขาเรียกว่าเป็นความเสี่ยงดีกว่า ทุกคนมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะหมดไฟ
ครับ
ถ้าไม่รู้ทันมัน
โอ้โฮ
นะคะ
จะเฮ้ยถามต่อเลยครับแล้วจะรู้ทันได้ไงครับ
<laughs> นั่นสินะคะทีนี้ถ้าไม่รู้ทันมันเนี่ย
เออ
บางครั้งเราเข้าใจว่าเราสนุกในการทำงาน เหมือนตอนต้นที่คุณแคนบอกไปว่าขณะนี้เราทำงานแบบ
อืม เออเราสนุกมากเลย
Fast and Furious มากๆเลย
ครับ
มีกำลังเท่าไหร่ทุ่มไปทั้งหมดนะคะ ในระยะหนึ่งเราเข้าใจว่ามันคือความสุข
อืม
แต่เมื่อคุณไม่มีเวลาพักผ่อนที่ดี เมื่อเวลาของคุณหายไป
อืม
เมื่อเวลาส่วนตัวของคุณหายไป ไม่ได้ไปเที่ยวห้างเลย มีเงินเยอะก็จริง แต่ไม่เคยได้ไปใช้มันเลย ภาวะหมดไฟมันจะค่อยๆเริ่มขึ้น
อืม
มันจะไม่สนุกแล้ว
ครับ
คุณเคยเห็น ศิลปินไหมที่ตอนแรกที่เริ่มที่จะดังเริ่มจะมีความสุขในการร้องเพลง แต่พอต้องร้องทุกวันทุกวันทุกวันไปออกคอนเสิร์ตไปร้องไปร้อง
อือๆๆ
มันเบื่อนะ
เออ
ถูกไหมคะ
ครับ
นั่นหมายความว่า ภาวะหมดไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากการที่เราไม่สามารถจะจัดการเวลาของเราเพื่อตัวเราได้
อ๋อเกิดจากการไม่ balance ชีวิต
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
ในการทำงานของอาจารย์มีคนที่เป็นภาวะหมดไฟเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มาปรึกษาเยอะไหมครับ
มีมาเรื่อยๆ ลองจากเรื่องของความสัมพันธ์
อ๋อเหรออันนั้นคือยังให้อันดับหนึ่งอยู่
<laughs> ใช่ ยังให้อันดับหนึ่งอยู่
เรื่องของความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนี่ยอันดับหนึ่ง
ยังไงก็แซงคิวแบบว่าท็อปตลอดเวลาเนาะ
โอ้โฮ ครับ
แต่ภาวะหมดไฟเนี่ยก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้คำว่าหมดไฟเนี่ยบางครั้งอ่ะมันเป็นความเครียด แต่คนทำงานทั่วไป คือคำว่า burn out เนี่ยมันอธิบายมันฟังแล้วมันง่ายอะค่ะเราก็เข้าใจว่าเรา
ครับ
burn out นะคะ
อืม
เพียงแต่ว่า ทางการดูแลสุขภาพใจเนี่ยในส่วนของที่ต้อยทำงานเนี่ยต้อยไม่ได้ค่อยไปนิยามมันสักเท่าไหร่
ครับ
ว่าคุณเครียด คุณวิตกกังวลหรือคุณ
อืม
burn out เอาว่าคุณไม่มีความสุขใช่ไหม
นั่นหมายความว่าเครียดวิตกกังวลกับ burnout ต่างกัน
ต่างกันแต่มันจะมีความทับซ้อนซึ่งกันและกัน
ครับ
นะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องย้อนกลับมาดูแลทั้งหมดทั้งมวลเหมือนกันเราไม่ได้มี
อืม
วิธีการเฉพาะ
ครับ
สำหรับเรื่องนั้นๆเมื่อไรก็ตามที่คุณเริ่มที่จะเครียดเล็กๆน้อยๆ
อืม ครับ
คุณก็จะเริ่มมีความวิตกกังวลขึ้นเมื่อความเครียดนั้นมันจัดการไม่ได้
ครับ
คุณก็จะเริ่มวิตกกังวลเมื่อคุณวิตกกังวลไปเรื่อยๆระยะเวลาเรื้อรังไปเรื่อยๆมันก็จะพัฒนาไปสู่การเบิร์นเอาท์ได้อย่างเงี้ยนะคะบางทีมันไทม์ไลน์มันกินระยะเวลานาน
อืม
อันนั้นแต่ถ้าในคนทำงานที่กลับเข้ามาหาต้อยแล้วเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากทำงานเบื่ออยากลาออก
อืม ครับ
ก็เช็คเรื่องของ basic ก่อนว่ากินได้ไหมนอนหลับหรือเปล่าแต่ถ้าเข้ามาหาต้อยเนี่ยส่วนใหญ่จะยังกินได้อยู่และนอนหลับอยู่
ครับ
แค่ไม่อยากไปทำงาน
อันนี้เบื่อ ใช่ไหม
ก็อาจจะมี burnout ได้เหมือนกันต้องย้อนไทม์ไลน์กลับไปว่า
ครับ
อาการที่คุณว่าคุณเริ่มเบื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนเหรอ
ครับ
นะคะถ้ามันเกิดขึ้นตอนไหนเขาก็จะเช็คได้ว่า มันน่าจะเริ่มตั้งแต่เมื่อ6 เดือนที่แล้ว
ครับ
อ๋อ6 เดือนที่แล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรของผม
อืม
ผมถูกย้ายแผนก
ครับ
อ้าวแล้วการถูกย้ายแผนกของคุณมันส่งผลอะไรล่ะ
อืม
เนี่ยค่ะมันก็จะค่อยๆย้อนกลับไปถามหาเรื่อยๆปรากฏว่าสิ่งที่มันทำให้เขาเกิดอาการเบิร์นเอาท์คือรูปแบบงานที่เปลี่ยนไป เช่น แผนกเดิมเนี่ยเขาเคยเป็นคนที่ตัดสินใจได้ทุกอย่าง ทำอะไรมาก็ได้รับการยอมรับทั้งหมดเนาะหัวหน้างานปล่อยให้ตัดสินใจได้เองแคนดูแลเลย
อืม
พี่เชื่อใจ
อืม
รู้สึกยังไงคำนี้
พอง
พอง
พองเลยภูมิใจ
และทำงานแบบนั้นมาถูกไหมทำอะไรไปเพื่อนร่วมงานก็บอกโหแคนเยี่ยมมากๆเลย
ครับ
ดีมากเลย เมื่อมีการโยกย้ายแผนก นะคะ การโยกย้ายนี้ไม่ใช่การโยกย้ายที่ไม่ดีนะ
ครับ
เป็นการโยกย้ายที่ถูกปรับตำแหน่งขึ้นแต่ต้องไปดูอีกแผนกหนึ่ง
อืม ครับ
ดีใจไหม
ก็ดีใจนะ
ตำแหน่งสูงขึ้น
เพราะตำแหน่งสูงขึ้นนะเงินเดือนสูงขึ้นนะ
ใช่เงินเดือนสูงขึ้นเอ๊ะมันน่าจะดีแล้วทำไมมันถึงเกิดอาการเบิร์นเอาท์ได้ล่ะ
อืม
ไหมคะปรากฏว่า ตำแหน่งที่สูงขึ้นก็จริงแต่อำนาจการตัดสินใจน้อยลง
อืม
เพราะหัวหน้าใหญ่กว่า
ครับ
ไม่ได้ไว้วางใจเหมือนเดิม
อา
แต่นั่นไม่ได้เป็นปัญหาของคุณแคนไง ปัญหานี้มันเป็นของหัวหน้า
ครับ
เพราะว่าหัวหน้าเองอาจจะมีภาวะการไม่ไว้ใจลูกน้องเนาะอาจจะมีความกลัวเกิดขึ้น
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้สามารถที่จะปล่อยให้คุณแคนตัดสินใจเองได้เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
พอเราเริ่มรู้สึกว่าอิสระมันไม่มีเหมือนเดิมอ่ะ
อา
เอ๊ะเขาไม่ไว้ใจเราเหรอ
ครับ
เราเริ่มเป็นคนไม่สำคัญละ
อืม
ทำงานก็ต้องเป็นรายงานตลอดเวลา เหมือนถูกตรวจสอบตลอดเวลา
ครับ
เวลาเข้าไปรายงานหัวหน้าก็จะถาม อันนี้หรือยัง แคนดูหรือยัง อ่านบทความได้ไหม ได้แล้วใช่ปะ
เออๆๆๆ
มันเกิดความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอีกแล้ว ไร้ความสามารถ
อ๋อ ครับ
เพราะหัวหน้าต้องมาเช็คเราตลอดเวลา
อา
อันนี้เป็น perception ของคนทำงานที่เกิดขึ้นได้
ครับ
เมื่อเขาอยู่ในภาวะแบบนี้ไปเรื่อยๆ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  ความเบื่อมันเริ่มเข้ามาแล้วไง มันไม่สนุกแล้วอ่ะ
อืม
ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดังนั้นตรงนี้นี่แหละค่ะที่มันทำให้คนทำงานเนี่ยเกิดภาวะของความเบิร์นเอาท์ได้
เป็นไปได้เหมือนกัน
เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ
นะ อันแรกทำงานจนไม่มีเวลาเลย
อืมอันนี้อย่างหนึ่ง
นะอันที่สอง
ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ
ฉันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไม่ภูมิใจในตัวเอง
อา
ฉันไม่ชอบตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้
เข้าใจครับ
นั่นแหละค่ะ
อา
เบิร์นเอาท์ก็จะเริ่มเข้ามา ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นเคสแบบนี้ที่เข้ามา เราก็จะชวนเขาสำรวจดูก่อนว่า แล้วงานเนี้ย มันยังมีความหมายสำหรับคุณอยู่หรือเปล่า
อืม
ที่เนี้ยมันยังมีความหมายสำหรับคุณอยู่หรือเปล่า
ครับ
ถ้าเช็คไปเช็คมาแล้วรู้สึกว่า ไม่โอเค
อืม
มีทางเลือกอื่นไหมเล่า
อืม
สมัครงานใหม่ไหม
ครับ
ให้โอกาสตัวเองไปที่อื่นหรือเปล่า
ครับ
มันก็อาจจะสู่ภาวะนั้นได้
อา เหมือนกับตอนเนี้ยเข้าใจว่าคนที่เป็นภาวะนั้นอยู่เนี่ยเขายังคงเหมือนกับมีควันอย่างงี้อยู่อะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ละอย่างมันคิดมั่วไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
เราก็คือหน้าที่เราคือมาจัดลำดับความคิดของเขาด้วยเหตุด้วยผล
ใช่ค่ะ ด้วยเหตุผล
มากขึ้น แต่ในขณะที่คนที่เขามีภาวะเบิร์นเอาต์แบบเนี้ยครับถ้าเราต้องการจะช่วยเติมไฟ ให้เขาเนี่ยทำได้ไหม เคยทำไหมครับ
คำว่าเติมไฟเนี่ย
อืม
กับการจัดการภาวะเบิร์นเอาท์เนี่ย
ครับ
ความภาวะเบิร์นเอาท์เนี่ยความเชื่อมโยงอันนึงที่ต้อยพบ คือมันไปเชื่อมโยงกับความคาดหวังส่วนตัว สมมติว่าเราคาดหวังอะไรบางอย่างกับงานเนี่ย นะเราไปคาดหวังแล้วมันไม่ได้อะพอมันไม่ได้เราก็รู้สึกแย่กับตัวเอง
อืม
ต้อยกลับพบว่าภาวะเบิร์นเอาท์อ่ะมันไม่ใช่การที่เราไม่มีไฟในการทำงาน หรือไม่ใช่ว่าเรา หมดกำลังใจอ่ะแต่มันเป็นการหมดหวังหรือความผิดหวังในตัวเองซ้ำๆอ่ะ
ครับ
ในการที่เราไปคาดหวังอะไรบางอย่าง ฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้สิ ฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ หรือเขาน่าจะชมฉันได้มากกว่านี้
อา
มันเป็นภาวะผิดหวังซ้ำๆอ่ะแต่เราก็ต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่าง แต่คนทำงานบางครั้งแค่ไปพิสูจน์กับคนที่ผิดเท่านั้นเอง
แค่ไปพิสูจน์กับคนที่ผิดนะครับ
ใช่ สมมติว่าคุณแคนเป็นคนที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนเก่งหรือเปล่า
อา อืม
แต่คุณดันไปพิสูจน์ พยายามกับใครบางคน
ครับ
ที่เขาก็ไม่ได้อยากให้ใครมาเก่งกว่าเขาอะ แปลว่าเรากำลังพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ผิดไง
ถึงจะทำเก่งขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้คำชมหรอก
ใช่ค่ะถูกไหมคะอันนั้นเราต้องช่วยทำให้คนทำงานเนี่ยมองเห็นภาวะนี้ให้ชัดๆว่าคุณต้องการอะไรกันแน่
อืม ครับ ครับ เคย
แล้วที่ตรงเนี้ยมันใช่ที่ที่คุณต้องพิสูจน์มันหรือเปล่า
ให้อาจารย์ลองยกเคสมาหน่อยได้ไหมครับเคยเจอไหมในแบบเนี้ย
นะคะ ค่ะ
ที่มาปรึกษาเรื่องของการ burnout แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ผิดที่ผิดทาง
ใช่ค่ะมีค่ะอยู่ผิดที่ผิดทาง
แล้วแก้ยังไงตอนนั้นครับ
คือการแก้ไขเรื่องนี้ก็คือทำให้เขาเห็นนะ
อะฮะ
ว่าที่ตรงเนี้ยมันใช่คุณหรือเปล่าในบางเคสบอกว่าผมสนุกนะในงานเนี่ยชอบมากเลยได้ไปทำเครื่องจักรได้ไปวางแผนอะไรอย่างเงี้ยทำโอเปอเรเตอร์ออกมาได้เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ผม
อืม ครับ
happy งั้นจงอยู่กับความ happy ของคุณ
อืม
ไอ้ความที่อยากจะไปอยากได้ตรงนู้นน่ะบางทีมันอาจจะต้องตัดทิ้งไหม
ครับ
คุณอยากได้อันไหนมากกว่ากันก็ทำให้เขา
อืม
weight ให้ได้ว่า
ครับ
อะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเขาอะ
ครับ
ดังนั้นไอ้คำที่บอกว่าเราจะเติมไฟได้ยังไงเนี่ยดังนั้นความหมายของการเติมไฟคือการทำให้เขามองเห็นคุณค่าในใจของเขาต่างหากว่าเขายังชอบตัวเองอยู่หรือเปล่าในการทำงานนี้
อืมแค่ขอถามถึงเรื่องของคนที่เป็นภาวะ burnout ในรูปแบบของทำงานเยอะแล้วไม่ได้มีเวลา balance ชีวิตหรือว่าแบ่งเวลาส่วนอื่น
ค่ะ ค่ะ
คนที่เขามาเจออาจารย์เนี่ยถ้าเกิดมาในภาวะ
อือฮึ
burnout แบบเนี้ย
อือฮึ
แก้ยังไงครับ
ถ้ามาในภาวะ burnout ประเภทแบบทำงานแบบเยอะมากเนี่ยค่ะเราจะลงไปดูได้เลยว่าจริงๆแล้วอะการทำงานมากของเขาอะมันมีความหมายอย่างไร
ใช่ๆครับ
เช่นการทำงานมากหมายถึงฉันประสบความสำเร็จ
ครับ
เราต้องไปแก้ตรงนั้นให้ได้ก่อนว่ามันจริงไหมว่าการทำงานในแบบตลอดเวลาแล้วมันหมายถึงความสำเร็จของคุณอะ
อืม
มันจริงหรือเปล่า
ครับ
ก็คือชวนเขาสำรวจอะค่ะกับการที่คุณสำเร็จในที่ทำงานโอ้โหคุณตำแหน่งไวมากเลย พ่อแม่ที่บ้านของคุณยังโอเคกับคุณใช่ไหม
ครับ
ลูกคุณคุณมีเวลาให้เขาใช่ไหม
อืม
ภรรยาของคุณล่ะคุณโอเคใช่ไหม
ครับ
คุณทิ้งอะไรบางอย่างไว้ตรงข้างหลังหรือเปล่า
อืม
คือทำให้เขามองเห็นภาพรวมจริงๆว่าความหมายในชีวิตของเขาในการทำงานหรือในชีวิตของเขามันคืออะไรกันแน่
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาหาจากการมีภาวะ burnout เนี่ยเขาอยู่ในภาวะแบบนั้นมากี่ปีอะครับนานไหมครับ
ถ้าเกิดว่า
ส่วนใหญ่
ถ้าคนที่ทำงานแบบหนักๆเลยอ่ะโอ้โหแค่3ปีก็ burnout แล้วค่ะ ถ้าทำงานแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่มีเวลาดูแลครอบครัวเลยอะไรเงี้ย
อ้อ ครับ
มันจะไปมีปัญหาครอบครัวด้วยถ้าเขามีครอบครัวแล้ว
อืม ครับ
นั่นแหละค่ะประมาณ 2-3 ปีก็แย่แล้วอะค่ะเนาะในคนทำงานนะก็จะเริ่ม
อืม ครับ
burnout แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเสร็จเนี่ยสิ่งที่เราต้องชวนเขามองนะว่าเอ๊ะ อะไรคือความสำคัญ
ครับ
เขาก็จะเริ่มมาเห็นแล้วว่าอ๋อ เขาเรียกว่า Wheel of Life เนี่ยมันมีตั้ง 8 ส่วนเนี่ย คุณให้ความสำคัญกับส่วนไหนบ้างของชีวิตของคุณ
อืม
ส่วนไหนหายไปนะคะ ก็ค่อยๆให้เขาวิเคราะห์ตัวเองให้ได้นะคะ เมื่อเขามองเห็นภาพรวมของชีวิต เขาจะเริ่มมา aware แล้วว่าอ้อไอสิ่งที่เขาควรจะต้องให้ความสำคัญมันคือเรื่องอะไรกันแน่
ครับ
อะฮะ พอเขาจัดการตัวเองได้มากขึ้น ชีวิตมันก็จะเริ่มเป็นปกติมากขึ้น
อืม
เพราะว่าคนที่ไปแบบทุ่มเทในการทำงานอะไปผูกยึดโยงตัวเองว่าการทำงานมันคือตัวฉัน มันคือ represent ตัวฉันออกไป ถ้าฉันทำงานสำเร็จตัวฉันก็รู้สึกสำเร็จ
ครับ
นะเราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่ามันอาจจะไม่ใช่ตรงนั้นนะ
อา
มันมีเรื่องอื่นด้วย
ครับ
เพราะถ้าเขายัง present ตรงนั้นได้อยู่ เขาจะไม่สามารถเบรกตัวเองได้ เพราะการเบรกตัวเองแปลว่าฉันจะไม่สำเร็จ
ครับ
ต้องมาเคลียร์ตรงนี้กับคนกลุ่มนี้ค่ะ
เออที่ผมถามอาจารย์เยอะเนี่ยเพราะว่ากำลังกลัวว่าตัวเองจะอยู่ในภาวะ burnout
อ่า
เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำงานน่าจะทำงานทุกวันเนี่ยมาประมาณปีกว่าๆเกือบจะ2ปีแล้วครับ
ค่ะ อ่ะฮะ อือฮึอือฮึ
ทำแบบไม่ได้มีวันหยุดเลย
อ่าค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำงานกินเวลากับหลายๆอย่างไปเยอะเหมือนกันแต่มันก็เริ่มมีหนึ่งความคิดขึ้นมาแล้วว่า
ค่ะ อือฮึ
เราควรจะต้อง balance เพราะเราไม่อยากจะ
ค่ะ
burnout
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพยายาม balance อยู่แต่ว่ามันก็ยังทำใจไม่ได้ในบางทีที่เราจะต้องปฏิเสธงานบางอย่างไป
บาลานซ์ อ่ะฮะ
เพราะรู้สึกว่าการทำงานคือสิ่งที่มันประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ในยุคก่อนที่เราพยายามโหยหางานแต่พอวันหนึ่งที่มันมีมาแล้วมันมาเยอะเนี่ย
ค่ะ อ่ะฮะ
เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำต้องทำต้องทำไป
อือฮึอือฮึ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ balance ชีวิตตัวเองได้ขนาดไหนเหมือนกัน
อือฮึอือฮึอือฮึ
นะฮะ เออ
ยังต้องถามตัวเองก่อนว่ายังชอบมันอยู่ไหมงานทุกงานที่รับมาเรา feeling กับมันยังไง
อืมๆครับ
มันสนุกไหม มัน happy หรือเปล่าหรือแค่ต้องทำ
ก็มีบางครั้งที่รู้สึกว่าแค่ต้องทำเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ อ่ะถ้างานไหนที่เราไปรู้สึกว่าแค่ต้องทำอ่ะลองพิจารณาอีกครั้งหนึ่งซิว่า
อืม
ตัดมันออกได้ไหม
ครับ
ถ้าตัดออกแล้วฉันจะเป็นอะไรไหม
อืม
บางครั้งอะค่ะถ้าเราวิเคราะห์ชัดๆกับตัวเองแล้วว่าเอ้ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นะเหมือนกับตอนที่คุณปฏิเสธให้เพื่อนยืมเงินอ่ะ
ครับ อา
มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นะ
แต่บางทีมันก็เป็นเหมือนกัน <chuckles>
ถ้าสมมติว่าการปฏิเสธนั้นมันยังผลกระทบกับเราอยู่ให้ลองมาเช็คตัวเองดีๆว่ามันกระทบอะไรกันแน่เช่นถ้าสมมติว่ามันกระทบว่า
ครับ อืม อืมๆ
อ๋อมันเป็นพี่ที่เคยช่วยเหลือดูแลกัน
ครับ
ดังนั้นความหมายในการทำงานมันจะไม่ใช่การทำงานแต่มันคือการตอบแทนบุญคุณพี่เขา
ครับ ครับ
ความหมายมันจะเปลี่ยนทุกครั้งที่คุณไปทำงานตรงนี้แปลว่าคุณให้ใจพี่เขา ความหมายในการทำงานมันจะเปลี่ยนไป
อืมๆๆ
ถูกไหมคะ นั่นคือวิธีการที่เราจะ balance ใจของเราให้ได้
ครับ
ว่าเราไปหาความหมายในงานของเราให้เจอว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไร
อา
งานบางงานเนี่ยมันไม่ได้เงินเยอะหรอก แต่มันได้อะไรกลับมาล่ะ
ครับ อืมๆ
อย่างเช่นอาจจะได้เป็น passion ของเราเองว่าฉันอยากทำสิ่งนี้
ครับ
ตรงนั้นนะคือความหมายในการทำงานที่จะทำให้ภาวะ burnout ของเราอะค่ะมันลดลง
อืม แต่เราก็คิดอยู่นะว่าถ้าเกิดเรารู้ตัวตั้งแต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
เราก็จะไม่ไปสู่ภาวะ burnout หรอกเพราะว่าเราพ่ยายามที่จะปรับมันค่อยๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้อาจจะเป็นแบบแคนก็ได้
ค่ะ
พอฟังอาจารย์แล้วแบบเฮ้ย
ค่ะ
คำนวณแล้วอาจารย์บอก3ปีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฉันปีกว่าแล้ว <chuckles> ฉัน2ปีแล้ว
<laughs>
ลองกลับมาคิดก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดถามอาจารย์ว่ามันมีวิธีไหนในการแก้ง่ายสุดมีไหมครับ
การแก้ง่ายเหรอคะ เราต้องเข้าใจ
ชอบทางลัดอะครับชอบวิธีลัด
ก่อนว่าภาวะสุขภาพใจอะค่ะ
ครับ
นะ เหมือนการลดน้ำหนักอะคุณแขน
<laughs>
<laughs> ถูกไหมคะ
เออโอเค
บางครั้งเราไป work out เท่าไหร่มันก็ยัง
ยังไม่ลดสักทีเออ
ไม่ลดสักทีทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
ครับ
ภาวะใจหรือว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องของใจเป็นทักษะแบบที่คุณแคนบอกเลยว่า
ครับ อืม
ทักษะอะไรก็ตามที่เราทำบ่อยๆเราก็จะเก่งขึ้น
อืม
เรื่องของใจก็เช่นกัน
ครับ
ถ้าเราฝึกที่จะรู้ตัวบ่อยๆ
อืม
ภาวะพวกนี้จะไม่เข้ามาหาเราเลย
ครับ
เพราะเรารู้แล้ว
อืม
เราก็ค่อยหาวิธีการจัดการมัน
ครับ
ค่ะ
มันมีคำพูดอยู่2แบบคือแคนเคยได้ยินมาด้วยนะครับมันค่อนข้างขัดแย้งกัน
โอเค อ่ะฮะ
เป็นทั้งชื่อเพลงชื่อซีรีส์ชื่อหนังหมดเลยอะ
โอเคค่ะ
อันแรกคือ
อ่ะฮะ
ไม่ไหวบอกไหว
ไม่ไหวบอกไหว
กับ ไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ไหวอย่าฝืนโอเคค่ะ
โอเคตกลงคนที่หมดไฟเนี่ยไปทางไหนดี
คนที่หมดไฟใช่ไหมคะอ่ะโอเคต้อยถามคุณแคนก่อนว่า
ครับ ครับ
คำว่าไม่ไหวบอกไหว
อืม
เวลาที่คุณแคนต้องพูดคำนี้คุณแคนรู้สึกอะไร
รู้สึกว่าณตอนนี้นะครับณตอนที่กำลังแบบกำลังที่แบบเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันเป็นความท้าทาย
อ่า
ถึงแม้มันจะไม่ไหวแต่มันอาจจะไหวก็ได้เว้ยเพราะฉะนั้นเวลาใครถามว่าไหวไหมไหวครับทั้งที่จริงอาจจะไม่ไหวก็ได้แต่รู้สึกว่านี่คือความท้าทายที่เราต้องทะลุมันไปให้ได้
อืม มันเป็นความรู้สึกหรือว่ามันเป็นความคิด
ความคิด
มันเป็นความคิด
ใช่
และความรู้สึกจริงๆไหวหรือเปล่า
ไม่ไหว ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
แต่ความคิดว่าต้องไหว
นั่นนะคะถ้าสมมติว่าความคิดมันไป
เออ อืม
แต่ความรู้สึกที่แท้จริงคือมันไม่ไหว
ครับ
ให้เชื่อที่ความรู้สึกก่อน
โอเคเพราะความคิดมันอาจจะหลอกอยู่ก็ได้
อาจจะหลอกเราไปเรื่อยเปื่อย
<chuckles> โอเค
<laughs> อาจจะหลอกเราไปเรื่อยเปื่อยดังนั้นนะคะ
ครับ
ความรู้สึกแท้ๆของเราอะค่ะเราลองสัมผัสมัน
อืม
แต่มันไม่ไหวแต่ถ้าไปอีกนิดมันก็น่าจะได้นะคือพอเช็คแล้วมันได้ก็คุณไปต่อก็ได้นะคะดังนั้นที่บอกว่าเป็นความคิดหรือเป็นความรู้สึกเนี่ย
อืม ครับ ครับ
บางครั้งเราเชื่อความคิด บางทีมันไม่ใช่
ครับ
ความคิดมันคือความคิด มันไม่ใช่ความจริงที่ปรากฏขึ้นในร่างกายเรา
อืมๆๆ
อย่างบางคนนอนโรงพยาบาลไหวค่ะไหวค่ะ ไหวจริงเหรอ
เออบางทีเราต้อง
<laughs> ใช่ไหมคะ อืม
แยกความคิดกับความรู้สึกให้ออกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะ
เพราะบางทีมันจะ cross กันอยู่ประมาณหนึ่งบางคนคิดว่าความคิดกับความรู้สึกคืออันเดียวกัน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะใช่
บางทีคิดเนี่ยคิดว่าไหวแต่ความรู้สึก มันอาจจะไม่ไหวก็ได้
มันไม่ไหวแล้วใช่ค่ะ ถ้าไม่ไหวให้เข้าใจตัวเองว่าไม่ไหวและยอมรับมันไปเถอะว่าเราไม่ไหว
อา
คนที่บอกว่าไม่ไหวบอกว่าไหวแล้วเราต้องไปต่อเนี่ยบางครั้งมันคือความกลัวที่จะล้มเหลวต่างหาก
อืมๆ อืมๆเหมือนกับความคิดเนี่ยมันสามารถหลอกเราได้นะแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันหลอกไม่ได้
ในทางพุทธศาสนาก็บอกความคิดมันปรุงแต่งไปเรื่อย
ครับ เออมันเหมือนกับสายตาครับหลอกกันไม่ได้
นะ หลอกกันไม่ได้
อันนั้นอิ้งค์ วรันธรไม่เกี่ยวโทษทีครับ
อันนั้นไม่หลังทอนไม่เกี่ยว แต่ถ้าเป็นเพลงที่แบบว่าไม่ไหวบอกไหวเนี่ย
อืม
คือถ้าเป็นในมุมสุขภาพจิตคือการที่เราไม่มีภาวะเห็นอกเห็นใจตัวเองต่างหาก
อาย้อนกลับมาคำนี้เหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนอาจารย์เคยพูดแล้วเหมือนกันการเห็นอกเห็นใจตัวเอง
ใช่ การเห็นอกเห็นใจตัวเอง คุณไม่ไหวอ่ะ คุณสงสารไม่สงสารตัวเองบ้างเหรอ
อืม
ไม่ดูแลตัวเองบ้างเหรอ
ครับ
เรามีน้ำใจกับคนทั่วโลกเลยยกเว้นตัวเอง เราช่วยเหลือคนทั่วโลกเลยยกเว้นตัวเอง
อืม
แบบนี้ค่ะ มันแปลว่าตัวเราเองหรือเปล่าที่ทำให้ตัวเราลงไปสู่ในภาวะพวกนี้อยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะคะ
คราวนี้อยากถามอาจารย์หมดยังครับมี
แล้วมีอีกคำหนึ่งที่คุณว่าเลยนะ
ครับ ไม่ไหวอย่าฝืนเพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้อง
ไม่ไหวอย่าฝืน อันนี้ถูกต้อง ไม่ไหวเชื่อค่ะ
เชื่อความรู้สึก ครับ
ไม่ไหวก็อย่าฝืน ไม่ไหวก็แค่ยอมรับว่ามันไม่ไหว
ครับโอเคคราวนี้อยากถามอาจารย์บ้าง
ได้ค่ะ
ในมุมมองของนักจิตวิทยานะครับคนที่รับคำปรึกษาคนมาเยอะมากๆของตัวเองเนี่ยเคยมีภาวะหมดไฟบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ หมดไฟเหรอโอเค
หรือว่าเรารู้แล้วเราสามารถจัดการตัวเองได้มาอยู่แล้ว
โอเค จะบอกว่าไม่มีเลยมันก็คงดูผิดปกติมนุษย์มนาไปเนาะ
ครับ
<laughs> นะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นหมดไฟแบบที่ไม่ได้อยากทำงานแล้ว แต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นความเบื่อหน่าย
ครับ
ในระบบการทำงานมากกว่า
อืม
ที่เราต้องเจอเนาะ
ครับ
บางอย่างเราก็เจอเรื่องที่มัน ไม่ได้ดั่งใจเราหรือไม่เข้าท่าเข้าทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เกิดความเบื่อหน่ายแบบนั้นได้นะคะแต่วิธีการจัดการของเราอย่างที่ได้บอกว่า
ครับ อืม
เราต้องรับผิดชอบตัวเอง 100% ถ้าเรารู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรา
ครับ
เราทำงานแล้วเราไม่ชอบตัวเองต้อยก็จะไม่ไปทำ
อืมๆๆครับ
มีแค่นั้น
ก็เชื่อความรู้สึก
ใช
ว่าถ้าเกิดฉันรู้สึกไม่ชอบตัวเอง
่
แบบเนี้ยไม่ได้
ใช่ ดังนั้นทุกคนก็เช็คแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะว่าเราอยู่ที่ไหนเราอยู่กับใคร เราทำงานตรงไหนแล้วเรายังชอบตัวเองอยู่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเรายังชอบตัวเองอยู่ นั่นหมายความว่าที่ตรงนั้นอาจจะเป็นที่ของเรา เหมาะสมกับเรา
อืม
แต่ถ้าเราไปทำงานที่ไหนแล้วเราต้องฝืนน่ะ แล้วเราไม่ชอบตัวเองเลยอ่ะ
ครับ
ให้ทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ ยังไงกันแน่
ครับ
รับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเลือก แล้วก็รับผิดชอบกับมันซะ
นี่ไงโยงมาอีกแล้ว
ค่ะ ใช
ฉันชอบตัว่เองเวลาที่อยู่กับเธอ
ใช่ <laughs> ใช่
บิลกินก็มา โทษทีอาจารย์ทำดีเจด้วยเลยแบบว่า
ได้เลยนะ
มีเพลงมาด้วย
แต่ก็ชอบเพลงนี้มากนะ เพราะว่ามันจริงตรงนั้น
<laughs> ใช่ๆ
ถ้าเราอยู่กับใครแล้วเราต้องไม่ค่อยชอบตัวเองเลยอะดังนั้นตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา
อืมๆๆ ก็เหมือนกับการทำงานเหมือนกันว่าถ้าเกิดอยู่ที่ไหนแล้วเรารู้สึกว่าชอบตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่อยู่ที่นั่นก็น่ะอยู่ที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ ใช่
ทิ้งท้ายเคล็ดลับนิดหนึ่งครับในการภาวะที่ป้องกันอาการหมดไฟดีกว่าเพราะคนคงไม่อยากเป็นแล้วล่ะเผื่อคนอื่นที่ฟังอยู่ฉันก็ไม่อยากเป็นเหมือนกัน
ได้ค่ะ อะฮะ ค่ะ อะฮะ โอเคดังนั้นเช็คตัวเองเนาะว่าตัวเองมีเวลาให้ตัวเองหรือเปล่า
ครับ
<laughs> นะคะเวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก กลับไปที่พื้นฐานเลย มีเวลานอนไหม มีเวลากินไหม มีเวลาให้ตัวเองดูแลตัวเองหรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะ ตรงเนี้ยถ้าเราเช็คได้แล้วว่าอ้อใน1สัปดาห์ฉันมีเวลาให้ตัวเอง1วันไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบได้
อืม ครับ
ถือว่าโอเค เป็นการป้องกันได้แล้วนะคะ
ครับ
ข้อที่2นะคะ เช็คอีกทีนึงว่างานที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายสำหรับเราอย่างไร
อืม
หาความหมายของงานของเราให้เจอ
ครับ
นะคะ มันจะไม่ใช่แค่การทำงาน แต่มันเป็นการทำงานที่มันมีความหมายอะไรบางอย่าง
อา โอเคครับ
นะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับการจุดไฟสร้างแรงบันดาลใจสำหรับแคนเนี่ยตัวเองสำคัญที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวอาจารย์บอกไว้แล้วนะฮะไม่ไหวอย่าฝืนครับเหมือนคนป่วยอ่ะป่วยเล็กน้อยตรวจพบเร็วรักษาง่ายนะครับอย่าให้อาการหมดไฟมันบานปลายจนไปสู่ภาวะทางใจอื่นๆเพราะฉะนั้นต้องหมั่น
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
checklist สุขภาพจิตเติมใจให้วันนี้และวันต่อๆไปมีความสุขในทุกวันนะครับขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน
ได้เลยค่ะ
นี่มาแนว Star Wars ด้วย วันนี้สนุกสนานมากๆนะครับต้องขอบคุณนะครับดร.พเยาว์รื่นรวยครับอาจารย์ต้อยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนต่อไปครับอาจารย์ต้อยยังอยู่กับเราอยู่นะครับเราจะเจาะลึกประเด็นเรื่องของอะไรรอติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ